เลขเก่า
บ่
เลขเก่างวดเจ้าของศูนย์ห้าสองก็ตามอยู่
อืม
กับเจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าสอง อันนี้คือเลขคือเลขของเจ้าของเอง
บ่งวดนี้เห็นบ่
แม่น
ซื้อบ่นี่งวดนี้
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อหมดแล้ว
บ่
ซื้อไปหมดแล้ว ซื้อไปหมดแล้วผมซื้อคันซื้อคือว่าผมซื้อคันบ่ซื้อก็คือว่าบ่ซื้อเลย
เลขในใจเลขเจ้าของชอบนี่บ่
แม่น
ขอปู่บ่
ขอปู่
ปู่สวงนะ
ขอปู่ไว้แม่น
โอ้
ขอปู่สวงไว้ว่างวดนี้สิซื้อ
บ่แต่ว่างวดว่าหันบ่ซื้อ
บ่ซื้อสักบาทเลย
บอกปู่ว่าบ่ซื้อแต่ว่าได้ได้แนวทางได้ถือกันบ่
บ่ซื้อ ถือ
ให้ เอฟ ซี ถืออย่างเดียว
แม่นให้แต่ เอฟ ซี ถือก็พอ
เออ
งวดบ่หันให้แต่ เอฟ ซี ถือ
อืม
เจ้าของบ่ถือก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจ้าของบอกปู่ไว้ว่าสิบ่ซื้อ
อืม
ก็คือต้องเฮ็ดตามคำเว้า
แม่น
ค่ะ
อ่าก็คือเฮ็ดตามคำเว้าคือว่าบ่ซื้อ ที่ที่บอกปู่คือว่าบ่ซื้อนั่นหมายถึงว่าสิบ่ซื้อเลขใต้ดินสิบ่ซื้อหยังเลย แต่ที่ผมซื้อศูนย์ห้าสองใบนั่นคือคือผมซื้อไว้ใบหนึ่งก่อน ก่อนก่อนนั้นแล้ว แค่ใบเดียวผมซื้อแค่ศูนย์ห้าสองแค่ใบเดียว
อืม
ก่อนก่อนที่ผมสิบอกปู่ผมซื้อไว้ใบเดียว ผมคิดไปคิดมาผมเลยว่า งวดว่าหันให้ เอฟ ซี ถือดีกว่า
อืม
ก็เลยบ่ซื้อ เขาก็ถือกันหลาย
อืม
ถือเลขทะเบียนรถปู่นั่นน่ะ
ทะเบียนรถปู่
เก้าเก้า
สามศูนย์เก้าเก้าเก้านั่นแหละ
เก้าเอ่อสามศูนย์กับเก้าเก้านะ
อ๋อวัดขยุง
วัดข
วัดขยุง
แม่
ยุง
แล้วก็
ไปนำก้นเฮา
แล้วก็หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงไอ้วัดป่าโนนหนองคูก็จุดธูปได้เก้าสี่เก้า มาจับลูกปิงปองแม่ฮันนี่ ให้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ได้เก้าเก้า อยู่เมืองนอกเพิ่นก็ได้บ่น้อยคือกัน แล้วก็ศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สามก็ได้หลาย
อืม
ศูนย์สามนี่ ศูนย์สามนี่เพิ่นสิเป็นเลขแปรของเพิ่นเอง ก็คือผมจุดธูปอยู่วัดหลวงปู่หมุนได้ เก้าแปดศูนย์
อืม
บางคนก็ซื้อเก้าแปดศูนย์บางคนก็ซื้อ เก้าสามศูนย์ หกสามศูนย์ก็ซื้อกัน แล้วผมเองที่จุดของแม่ฮันนี่ก็ได้เก้าแปดศูนย์เขาก็ซื้อ เก้าสามศูนย์เขาก็ได้โตด
เอางวดงวดนี้ให้แนวทางตัวใดก่อนนะ
เจ็ดเก้า เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์ห้าสองตัวเก่าของผม
ศูนย์ห้าสองอันนี้สามตัวเนาะ
แม่น แม่น
เจ็ดเก้า
แล้วก็เลขไอ้ไข่บ้านผม งวดว่างหันผมขอได้ ห้าศูนย์หก แต่งวดนี้ผมบ่ขอ แต่ว่าผมตามเลขเก่าก็คือ ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
อืม
อันนี้คือเลขคือเลขถูกอันเก่าของไอ้ไข่บ้านผมผมขอ
แต่แต่ก็ชอบนะห้าศูนย์
แม่
คนมาหลายบ่คะเนี่ย
ฮะ
คนมาหลายบ่นี่
มื้อนี้หลายอยู่เด้
บ่มื้อนี้
แต่ผมยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปเพราะคลิปอยู่
ติ วันอาทิตย์เด้อนี่เนาะ
แม่นครับมื้อวานมื้อวานฝนตก
ซุเทื่อนี่มาหลายแม่นบ่
มื้อคืนว่าสิมาขอก็ฝนตกฟ้าร้อง
โอติ
แล้วปู่เทพมาได้ยังคะเนี่ย
ยังบ่รู้คือกัน ผมก็ที่ปู่เทพมาผมก็มาถ่ายเพิ่นแค่งวดเดียวแล้วงวดนั้นผมก็มาผมก็มาเอาแต่เลขเพิ่นไปนั่งเว้าก็บ่เข้าบ่บ่เข้า
งวดผ่านมาบ่เข้าเนาะ
แม่นแม่นบ่เข้าบ่เข้า บ่มีไผเข้า
เลข
แต่งวดนี้ก็ยังบ่ทันเห็นอยู่
อ๋อบ่ทันเห็นสงสัยสิบ่มา
บ่แน่คือกันเดะ
เดี๋ยวมาก่อนที่จะออกไงใช่
อาจสิมาใกล้ๆมื้ออะเนาะ
นั่นล่ะผมว่ามื้อแลงมื้อแลงแลงนี่ล่ะว่าสิมาขอแม่
ต้อง
คิดว่าแลงนี่ล่ะสิมาขอเพราะว่า ตั้งใจไว้ว่ามื้อคืนมื้อคืนฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมโอ๊ยกล้าบ่บ่กล้ามาเลย ฝนตกพร้อมเลยก็เลยว่าเออเอาไว้มื้อมื้อมื้อแลงก็ได้ดอกว่าซั่นว่าสิมา
อืม
ได้ตัวใดงวดนี้บอกกันแหน่ติ
บ่ได้แล้วเนี่ยก็ถามบ่าวหน่องแหล้วผู้โชคดีได้ได้ตลอดเนาะ
ผมก็ซื้อไว้
ขอ เย้ยจุดธูปขอเมื่อกี้แหละ
ผมก็ซื้อ
จุดธูปได้เมื่อกี้ก็หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
อ่า
จุดธูปขอแม่นี่น่ะ
เลขดังอยู่เดะ
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้านี่ผมว่ามีหลายหม้องอยู่เดะ
จุดธูปได้เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งห้า
บ่
พอดีแม่มาจากอิหยังก่อนเมื่อกี้น่ะ
มาจากสารคามจากสารคาม
สารคามบ่ก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งคือกันเลขตัวเดียวกัน
มาครั้งแรก
อืม
เนาะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
นี่ซื้อไว้
อ๋อ
ไว้เบิ่งเดี๋ยวสิว่า
ก็ซื้อไว้อีหลีว่าสิว่า
ก็ซื้อก็ซื้อก็ซื้อตั่ว
เออว่าว่าตั๋วเนาะบ่ได้ตั๋วเดะนี่เนาะ
เออ ซื้อก็ซื้อเอาคันเห็นในนี่สิบแปดล้านนะสิบแปดล้านก็สิบสองล้านพู้นน่ะ
อืม อืม
อืม ไปซื้อไว้
เย
ผู้ผู้ว่ามาเหรอคะ
้ บ่รู้คือกันเพิ่นมาบ่
ผู้ว่าสัญจร
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าสัจจะ
อ๋อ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 บ่แน่คือกันเด้
เนาะ
ทะเบียนอะไร
เออ
ทะเบียนรถเพิ่นบ่
หนึ่ง ตองตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง
อ๋อตองหนึ่ง
อืม
หนึ่งสามตัว
ตองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสามตัว
เออ หนึ่งสามตัว
เลขสัญจร
แม่นแม่น แต่ว่าก็แต่ว่าถ้าเลขเบิ้ล ผมมักหกหกนะ
มาหกหก
แม่น
หลักหัวเนาะออกเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้ามันออกเด้อ
บ่รู้แต่ว่ามัก แต่ว่ามักมักหกหก แล้วก็คนก็ซื้อหลายนำหกหก
บ่
คนซื้อหลาย
อันนี้เลขเบิ้ลบ่เนี่ย
แม่นถ้าเป็นเลขเบิ้ลผมมักหกหก
หกหก
มักมักเว้าซื่อๆคือมักทะเบียนรถปู่น่ะศูนย์หกหก
อืม
ศูนย์หกหกขอให้
ก็ ก็ออกเก้าเก้าใช่ไหมที่คันขาวของพระครู
คันคันขาวน่ะ ห้าศูนย์หกหกน่ะ
อ่าของพระอาจารย์เจ้า
แม่น
แม่น
อาวาส
แม่นห้าศูนย์หกหก
ห้าศูนย์หกหก
เอ่อของของคันสีขาวของปู่สวงน่ะ
จ้ะ
ที่จอดอยู่ข้างหลังน่ะนั่นล่ะมักมักตัวนั้น
อยู่อยู่ข้างๆกัน
แต่ถามว่า มันสิมาบ่อันนี้ก็บ่แน่ ก็แนวทางเนาะมักมักไผมักมัน
แนวทาง
มักไผมักมันแล้วก็ซื้อ
เป็นแนวทางเราบ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
เป็นแนวทางใช่
เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
อืมศูนย์เจ็ดเก้า
หาซื้อบ่ได้แล้วเด้ในแอปนี้
บ่
ปิดลับเบิดแล้ว
อ๋อ
แต่
เซ็งเลย
แต่เราไปเซียมซีได้เจ็ดหก
อยู่ไสเกาะ
ที่กระท่อมบ้านบ้านขยูงไง
อ้อน่ะ
ใช่
อ๋อลืมแล้วล่ะ
ที่เราไปตามตูดพี่เขานั่นแหละ
เออไปไปนำก้นหน่อยหนึ่ง
ไปเซียมเออไปเซียมซีอ่ะ
แม่นของผมออกมาก่อน
เออ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็ดหก
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบขอบขอบคุณอ่านบ้านเนาะ
เย้ ครับผมจะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก
จ้า
จับเงินแสน
แนวทาง
จับเงินล้านนำกัน เลขผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ เขาบ่เขาก็อย่าว่ากัน
สาธุ
เพราะว่าผมเพราะว่าผมก็ซื้อคันเขาผมก็ได้คันบ่เขาก็เสีย งวดหน้าก็จังเอาใหม่
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณหลายๆบ่าวหนองเด้อทีมงานนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
คุณอะไรครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าอันนี้โอ้เอฟ ซี บ่าวหนองมาแล้วเนาะ
ได้แล้วบ่
เอฟ ซี เพิ่นมาตัวนี้
ไป
เอาเอาเอากดให้แน่นี่กดให้แน่ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้ก็บ่าวหนองนะคะก็ให้แนวทางนะคะ ของบ่าวหนองเองนะคะงวดก่อนก็ สัญญากับปู่นะคะว่า อาจจะไม่ซื้อไม่เล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าให้แนวทางกับ เอฟ ซี ถูกนะคะ งวดนี้บ่าวหนองก็ ให้ทางช่องมณี channel เด้อนะคะก็ ให้สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะสำหรับแนวทางของบ่าวหนองนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ แอดมินนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับ ตัวเด็ดๆนะคะไม่ว่าจากที่ไหนสำนักไหนก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ผิดถูกก็อย่าด่าอย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะค่ะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดลาไปก่อนนะคะในคลิปนี้เนาะ ค่ะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ค่ะขอให้โชคดีนะคะรวยๆกันทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ